มากันที่ฉายาซุปตาหน้าด้านดีกว่านะคะ ดูซิว่าใครเป็นคนตั้งขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว ซุปตาหน้าด้าน
และตั้งขึ้นเพราะอะไร
นี่เหรอข้างหลังนี่นะ
ใช่ ยิ่งดังยิ่งเฉาค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ในวงการ โดยล่าสุดเจมส์จิรายุ เจอฉายาทำร้ายจิตใจตั้งแต่ปีแรกอย่างซุปตาเทวดา และก็มีข่าวว่าดังแล้วหยิ่งเข้าถึงยาก ออกมาปีนึงนี่ไม่ต่ำกว่า 10 รอบนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยออกมาตัดพ้อแล้วก็ตั้งฉายาตัวเองค่ะ ว่าเขาเป็นซุปตาหน้าด้าน
เออ
ที่หมายความว่าใครจะว่าอะไรเจมส์ก็ไม่โกรธหรอกครับ
อ๋อ
คิดในแง่ดีมากกว่าครับ เพราะว่าผมก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองแหละครับจะขึ้นอยู่กับใจเราเอง เพราะว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรหรืออะไรถ้าเกิดว่าใจเราไม่ดีมันก็ไม่ดีครับถ้าเกิดใจเราดีมันก็ดีครับ ก็คิดในแง่บวกในแง่บวกครับ
เวลาแบบว่าโดนกระแสด้านลบล่ะเราแบบว่าเตรียมตัวรับยังไงบ้าง
ผมก็เตรียมตัวรับแค่ว่ามีสิ่งอะไรที่ควรปรับปรุงบ้างครับผมว่าการโทษคนอื่นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับว่าโทษตัวเองดีกว่า
มีอะไรที่แบบว่าเรายังเห็นจุดบกพร่องของเราที่ยังต้องปรับปรุงอยู่
ผมก็เรียกว่าเยอะเลยครับเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ได้ไม่นานเองครับสิ่งที่ต้องพัฒนาก็ต้องเยอะมากๆครับผมก็ต้องน้อมรับคำติชมทุกๆคำคำชื่นชมทุกๆคำอะไรอย่างเงี้ยครับ
สรุปแล้วเขาตั้งตัวเองค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วก็เป็นใช่เป็นในความหมายดีด้วย
น่ารัก
แต่จริงๆแล้วน้องไม่ได้แบบเข้าถึงยากหรอกเพียงแต่ว่าเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะน้องเขาก็จะมีแบบสเปซส่วนตัวนิดนึง ซึ่งเราก็เข้าถึงได้ปกติ
ใช่ใช่ อืมอืมเคยทำงานกับเขาแล้วมั้ยคุณอ่ะ
ใช่หลายทีแล้วด้วยน่ารักด้วยบอกเลย
ใช่ไหมล่ะ เอ อ